ชะนี หือรือ อีกาโอกะลามีกะทิชะนี ฤาษีโมโห ชีวะเอ้ย
ถูกแล้ว
ชีวาโมโหชาลีโมโหอีกาโมโหชะนี
อ่ะ
พายุมา จะ
ไหนดูซิ
เอ้ยพายุมาศาลา
สระอะไรสระอะไรมีออ่างสระ
อึ
สระอึ ชอ
ชอเอเช
ชอ
ชอเอเช
ชอแอะแฉะ
ชอแอะแช
เอาไม้เอาพายุมาอะไรเอาไม้
พายุมาศาลา เชแช
ศาลา
ศาลา
ศาลาอะไร ศาลาอะไรตรงนี้ศาลา สระอะไร อ้าวสระไม่รู้ สระไม่รู้อ้าวสระไม่รู้อีกแล้วอ้าวนี่สระอะไร
เอ๊ะ
นี่
เฮ้ย เดี๋ยวกันนะ เอ
นี่สระ เอ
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 ไปอ่านสระเอเอาอ่านรอ รอ
ศาลา